ตรัยโศก เล่าเรื่อง พรานใหม่ใจระห่ำตอนที่สามแรงอย่างที่ว่า เสือร้ายด้านล่างคำรามข่มขู่พลันไอ้สมราวกับจะตกอยู่ในมนต์สะกดตัวสั่นงันงกมือไม้อ่อนยวบทำปืนร่วงเดชะบุญว่าพื้นราบลาดเอียงเล็กน้อยที่มันนั่งอยู่นั้นองศาไม่มากพอทำให้ปืนไม่ไหลตกลงไปด้านล่าง มิเช่นนั้นอาวุธเพียงอย่างเดียวที่มีคงเหลือแต่มีดเท่านั้น มันสูดหายใจเข้าออกจนสุดปลายลมหลายครั้งเพื่อตั้งสติ มองหาทางหนีทีไล่ว่าจะเอาอย่างไรต่อจากนี้ จะให้บ่ายหน้าไล่ลุยไปตามความรกของป่าอีกด้านก็ไม่รู้จะไปโผล่ที่ไหน อีกอย่างขึ้นชื่อว่าเสือซึ่งเป็นเจ้าป่าย่อมชินทางกว่าพรานกระจอกอย่างมันต่างว่าไอเสือด้านล่างเกิดฉลาดวกไปดักหน้าแล้วกระโจนออกมาขบคอตอนมันเผลอเล่าจะทำอย่างไร ไอ้สมหันกลับไปมองด้านล่างอีกครั้ง ถ้าหากว่ามีมนต์แปลงกายคงจำแลงเป็นลิงค่างกระโจนเกาะตามกิ่งนั้นกิ่งนี้หนีไปแล้ว แต่นี่มันเป็นโลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นเพียงแค่มนุษย์เขี้ยวเล็บที่เอาไว้ต่อกรได้ก็มีเพียงปืนและมีดซ้ำปืนที่มียังพลานุภาพน้อยนัก ยิงไปสักเปรี้ยงแล้วไม่อยู่จะทำอย่างไร ความมืดเริ่มโรยตัวลงมาปกคลุมทั่วอาณาบริเวณเข้าไปทุกที บัดนี้เสือร้ายอันเป็นอันตรายใหญ่หลวงของไอ้สมเหลือเพียงเงาตะคุ่มลางๆเท่านั้น ไอ้สมพยายามจ้องเขม็งมองไม่ให้คลาดสายตาแต่ยิ่งทำแบบนั้นมันยิ่งปวดหนึบไปทั้งกะโหลก กำลังล้วงเอาไฟฉายคาดหน้าผากออกมานั่นเองจู่ๆไอ้เสือหิวก็ดันเยื้องย่างหายไปยังป่าทึบอึมครึมด้านหนึ่งเอาดื้อๆไอ้สมถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกทั้งยิ้มออกมาด้วยความโล่งใจทั้งหวั่นไหวไม่เข้าใจในอาการที่นักล่าเจ้าป่ากระทำมันเปิดไฟฉายคาดหน้าผากฉายไปยังจุดนั้นเงียบสนิทไร้วี่แววของเสือเจ้าป่าซ้ำหมู่แมลงกลางคืนรวมทั้งสัตว์ใหญ่น้อยนานาก็ยังเงียบกริบเสียงหายไปอย่างน่าใจหาย ไอ้สมใจเต้นโครมครามอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดอันน่าอึดอัดจนแทบบ้า สมไอ้สม นั่นมึงหรือ ไอ้สมสะดุ้งวาบเมื่อมีเสียงร้องเรียกดังมาจากชายป่ามันดังมาจากทิศที่เป็นทางออกและเสียงนั้นช่างฟังคุ้นหูซ้ำยังไร้อาการใดๆอันเป็นการบอกใบ้ว่าผู้พูดได้รับบาดเจ็บหรือตื่นกลัวมันคือเสียงของไอ้ก้อนเพื่อนรักที่คิดว่าถูกเสือขบตายห่าไปแล้วไม่ผิดแน่ ไอ้สมตั้งใจจะฉายไฟไปยังจุดที่ไอ้ก้อนกำลังจะโผล่มาแต่แล้วอยู่ดีๆไฟฉายเจ้ากรรมที่ทนตกระกำลำบากคู่กายมานานนมเนดันมาดับมืดไปเสีย หลอดมาขาดอะไรเอายามหน้าเสียวนอกขวานเช่นนี้ไอ้สมครางในใจ และเสียงไอ้ก้อนที่ร้องเรียกและเดินฝ่าพุ่มไม้ก็ดังขึ้น ไอ้สมนั่นมึงใช่ไหมอยู่ที่นั่นหรือโคนมะเดื่อนั่นน่ะ ไอ้ก้อนร้องถามพลางขยับเขยื้อนเคลื่อนกายเข้ามาหาไอ้สมมองเห็นเพียงเงาตะคุ่มรูปร่างคล้ายคนเท่านั้น แต่หาได้มองเห็นหน้ากันอย่างชัดเจนเกือบจะร้องตอบอยู่แล้วเชียวหากไม่ใช่เพราะสำนึกเกี่ยวกับคำพูดของครูพรานดันแล่นปราดเข้ามาในหัว กลางค่ำกลางคืนไม่มีใครเขาเดินไปเดินมาร้องเรียกคนอื่นกันหรอกมันไม่ใช่วิสัย จะเป็นพรานหน้าเก่าหน้าใหม่ต่างก็รู้กัน ฉะนั้นถ้ามึงเห็นหรือได้ยินอะไรทำนองนั้น จะเป็นเพื่อนพ่อแม่หรือแม้แต่เมียเรียกให้ลงจากห้างจากที่ปลอดภัย อย่าได้ริทำตามมันเชียวตั้งสติให้มั่นคิดไว้แค่ว่านั่นไม่ใช่ตัวจริงมันเป็นผีป่าไม่ก็สมิงจำแลงมาถ้าลงไปก็ตายห่าลูกเดียวเท่านั้น นั่นเองไอ้สมจึงยั้งปากเอาไว้นั่งนิ่งกำปืนแน่นรอดูท่าทีว่าไอ้คนด้านล่างมันจะเอายังไง มันเป็นไอ้ก้อนจริงหรือไม่หรือมันเป็นผีสางนางพรายสมิงจำแรงมา ไอ้สมทำไมไม่ตอบกูล่ะถ้าเป็นมึงจริงถ้ามึงอยู่ที่นั่นจริงก็ร้องตอบให้กูสบายใจหน่อย ก่อนค่ำกูเห็นเสือใหญ่เดินมาทางนี้กูเป็นห่วงและแอบตามมามึงยังปลอดภัยใช่ไหม ยิ่งนานไปน้ำเสียงที่ได้ยินนั้นยิ่งยืนยันว่าเป็นไอ้ก้อนหากแต่รูปประโยคและน้ำเสียงนั้นเล่าช่างสะดุดใจนัก ทั้งๆที่มันบอกอยู่ปาปาว่าเห็นเสือมาทางนี้และมันแอบย่องตามมาแต่เหตุใดไอ้ก้อนจึงไม่แสดงท่าทีตระหนกตกใจให้รู้สึก น้ำเสียงนิ่งเรียบไม่หวาดกลัวใดๆเลยซ้ำยังโผล่มาแบบซุ่มมืดอีกมันน่าสงสัยไปเสียหมด ยังไงไอ้สมมึงยังปลอดภัยใช่ไหมตอบกูสิ เออเออเออ ที่สุดไอ้สมก็ร้องตอบแล้วมึงล่ะเป็นอะไรหรือเปล่า พร้อมกันนั้นก็เร่งหมุนหน้าไฟทำการควานคลำถอดเปลี่ยนหลอดที่ขาดล้วงหาหลอดสำรองที่จำได้ว่าพกเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อให้วุ่นวายไปหมด ไม่เป็นไรห่วงก็แต่มึงนั่นละ แต่ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว กลับกันเถอะอยู่นานไปยิ่งอันตรายประเดี๋ยวไอ้เสือห่านั่นโผล่ออกมาอีกมันจะยุ่ง แล้วมึงไม่กลัวหรือไง ไอ้สมถามกลับ นั่นเสือนะมึงไม่ใช่แมวเงามึงเดินท่อมๆออกมายืนส่งเสียงเอะอะกลางแจ้งโต้งๆแบบนี้ไม่กลัวมันจะขบคอเอาหรือ กลัวสิแต่ไม่เป็นไรหรอกมึงก็เร็วๆเข้าเถอะอย่ามัวลีลาลงมา ท้ายประโยคไอ้ก้อนเค้นเสียงหนักแน่นเหมือนจะเริ่มเคืองๆเล่นเอาไอ้สมสะดุ้ง ไงน้ำเสียงมันน่ากลัวป่านนี้วะไอ้สมรำพึงในใจระหว่างนั้นก็จัดการถอดเปลี่ยนหลอดไฟฉายคาดหน้าผากด้วยความเร่งรีบและเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ว่ายังไงล่ะไอ้สมลงมาได้แล้วรออะไรอยู่ ไอ้ก้อนเค้นเสียงตวาดถามหนักหน่วงเกลี้ยกล่อมขึ้นเวลานี้ไอ้สมเริ่มคิดไปตามที่ครูพานว่าเอาไว้ แทบจะมั่นใจเต็มเปี่ยมแล้วว่าไอ้ก้อนด้านล่างเป็นอย่างอื่นไม่ใช่เพื่อนของมันจริงๆ ที่สุดอุปกรณ์ให้แสงสว่างของมันก็สำเร็จเสร็จสิ้นเพียงแต่มันจะยังไม่ใช้งานในเดี๋ยวนี้ ไอ้ก้อนมึงไม่ได้เอาหน้าไฟมาหรือเปิดหน่อยสิของกูหลอดขาดมันมืดกูไม่กล้าปีนลงไปเกิดร่วงลงไปแข้งหักขาห่านขึ้นมาจะยุ่งเอา เงียบไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากคนด้านล่างไอ้สมชะเง้อมองด้วยใจระทึกก็ยังเห็นยืนอยู่ที่เดิมมันเองก็นิ่งรอว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่แล้วจากวินาทีลากยาวเป็นนาทีไอ้ก้อนก็ยังเอาแต่ยืนอยู่เช่นเดิมไม่ขยับไปไหน เร็วเข้าซีเกอเอ๋ยผานี่มันราบเรียบปีนป่ายขึ้นมาก็แทบลากเลือดแล้วตอนปีนลงมองไม่เห็นกูไม่กล้าปีน ไอ้สมสำทับเข้าไปอีกคำรบไอ้ก้อนขยับกายเล็กน้อยถอนใจยาวออกมาราวกับระอาเต็มที อย่าลีลาให้มันมากนักเลยไอ้สมเอ้ยมึงปีนขึ้นไปได้ก็ตรงลงได้สิวะเอาลงมาได้แล้ว ไอ้ก้อนตะเบงเสียงด้วยความเกรี้ยวกราดอย่างเห็นได้ชัด นั่นยิ่งเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจน แม้ไอ้ก้อนจะเป็นคนใจเร็วด่วนได้เป็นคนใจร้อนแต่มันก็มีเหตุผลไม่มีทางบังคับให้ไอ้สมหรือใครก็ตามมุ่งหน้าเข้าหาอันตรายแน่ๆคิดได้เช่นนั้นไอ้สมก็ยัดลูกโดดเข้าทางปากลำกล้องแล้วเสือกปากกระบอกปืนลงไปทันทีพร้อมขึ้นนกอย่างไม่ลังเล เพียงได้ยินเสียงแกรกเท่านั้นเงาร่างของไอ้ก้อนก็ครางหึ่มโดยอาการพื้นเสียกระโจนพรวดถอยห่างออกไปไกลหลายเมตรไอ้สมเห็นดังนั้นก็เบิกตาโพลงแม้มองไม่ชัดแต่มันก็มั่นใจว่าเพื่อนของมันเคลื่อนที่หนีวิถีกระสุนทั้งที่ยังไม่ได้ยิงออกไปด้วยการกระโดดแทนที่จะเป็นวิ่ง หน้าไฟที่ถูกเปลี่ยนหลอดใหม่ถูกใช้งานทันทีไม่มีรีรอแสงสว่างสาดเป็นลำอาบร่างที่ยืนอยู่แถวแถวชายป่าของไอ้ก้อน แวบหนึ่งก่อนที่มันจะเบี่ยงหน้าหลบใช้แขนป้องแสงไฟ ไอ้สมเห็นเต็มตาว่าในตาของไอ้ก้อนสะท้อนแสงเขียววาววับ นั่นมันในตาเสือไม่ใช่ตามนุษย์ ไอ้ชิบหาย ไอ้สมคำรามลั่นตวัดปืนขึ้นเล็งศูนย์หน้าจับไปที่ปลายแสงไฟไอ้ก้อนเองก็รู้ดียังไม่ทันได้เหนี่ยวไกก็กระโจนหลบไปด้านข้าง ระหว่างนั้นก็ตะโกนใส่ไอ้สมอย่างบ้าคลั่ง ลงมา ลงมากูบอกให้ลงมา ไอ้สมวาดปากกระบอกปืนตามการเคลื่อนไหวของไอ้ก้อนที่ช่างเร็วเหลือเกิน หากเป็นลูกซองไม่ใช่ปืนแก๊ปที่ยิงแล้วเสียเวลายัดกันให้วุ่นวายแล้ว มันคงยิงแล้วยิงอีก กะเอาให้ถูกสักนัดไปแล้ว ลัดหน้า จู่ๆคำนี้ก็แวบเข้ามาในหัว พร้อมกันนั้นก็หวนนึกถึงการยิงสัตว์ชนิดหนึ่ง หนูหวาย การจะยิงสัตว์อะไรพวกนี้ต้องใช้การยิงดักหน้า คำนวณเอาว่ามันจะเคลื่อนที่ไปทางทิศไหน จากนั้นก็เหนี่ยวไกประสานกับการเคลื่อนไหว แต่นั่นมันหนู มันง่าย มันไม่ฉลาดเท่าใดนัก แต่กับไอ้ก้อนปีศาจที่กระโจนไปไปมามาจนน่ารำคาญ การเดาทางแล้วยิงลัดหน้ากะเอาให้เจ็บจนต้องหยุดเคลื่อนไหวนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ก็ต้องลองแล้ววะ ไอ้ก้อนว่ากับตัวเอง อย่างน้อยถ้ายิงไม่โดนก็ยังพอมีเวลายัดปืน พื้นที่ที่มันนั่งอยู่นี้สูง ปีนป่ายยากไม่น้อย หาไม่แล้วไอ้ก้อนปีศาจคงขึ้นมาหาแล้วฆ่ามันไปตั้งนานแล้ว ไม่มามัวเสียเวลายืนร้องเรียกเปล่าๆอยู่แบบนี้แน่ คิดได้เช่นนั้น ไอ้สมก็เลิกให้ความสนใจที่จะวาดปืนไล่ตาม เปลี่ยนเป็นตั้งเรงดักเอาไว้ก่อน ทางด้านปีศาจไอ้ก้อนก็กำลังยิ้มชะล่าใจที่ไอ้พรานหน้าโง่ด้านบนไม่สามารถยิงใส่มันได้ กระโจนแผลวๆไปทางนั้นทางนี้ด้วยวิถีเดิมๆ และแล้วความชะล่าใจก็เป็นเหตุให้ได้เลือด ทันทีที่มันกระโจนเข้าทางปืนของไอ้สม เท้าอย่างพื้นปุ๊บปืนลั่นเปรี้ยงปั๊บอย่างฉับไว เท่านั้นเองไอ้ก้อนปีศาจถึงกับเสียหลักพุ่งถลายไปกับพื้นร้องโอดโอยคำรามสุดเสียง กระสุนลูกโดดเจาะทะลุต้นขาอย่างแม่นยำ รวมทั้งลูกปลายที่หว่านเจาะตามเนื้อหนังอีกหลายเม็ด ทางด้านไอ้สมใช้เวลาแปลกใจในความแม่นปนบังเอิญของตนเพียงชั่วเสี้ยว ชี้ปากกระบอกขึ้นฟ้าเร่งกอกดินขับ ยัดลูกกระสุนทั้งลูกปลายและลูกโดดด้วยความรนราน ไอ้ก้อนปีศาจเองก็อาศัยจังหวะนั้นยันกายลุกขึ้นตั้งท่าจะหนี แต่กลับต้องทรุดลงอีกครั้ง เพราะลูกโดดทะลุกระดูกต้นขาหักเป็นสองท่อน อืม ไอ้เวร ไอ้เวร ไอ้พรานเวร ไอ้ก้อนปีศาจคำรามด่ากราดสาดเสียเทเสีย ทันทีที่ไอ้สมหันไปมองก็ต้องขนพองสยองเกล้า ดวงตาของผู้ที่อยู่ด้านล่างและตกเป็นเหยื่อกระสุนแดงวาบ ซ้ำยังคลานไปกับพื้นใกล้ราวป่าเข้าไปทุกที มึงจะไปไหน ไอ้สมตวาดถามเล็งปืนใส่แล้วลั่นเปรี้ยง กระสุนเข้าที่ชายโครงของไอ้ก้อนปีศาจอย่างแม่นยำ หนำซ้ำลูกปลายยังแผ่ออกสาดอัดจนพลิกหงายท้องร้องด้านอย่างเจ็บปวด แต่ยังมันยังไม่ตาย ไอ้สมขบกรามแน่นคิดว่าจะฆ่ามันยังไงดี เวลานี้แม้ท่อนล่างที่ไร้พิษสงของไอ้ก้อนปีศาจจะกลายเป็นเสือไปแล้ว แต่มันกลับยังคำรามด้วยความโมโหและเปลี่ยนทิศทางคลานลากตัวเข้ามาหาสุดกำลัง กูจะฆ่ามึง กูจะกินมึง กูจะกินมึง ไอ้ก้อนปีศาจตวาดใส่ความดุดันแผ่ออกมาจนไอ้สมหงายท้องเพราะตกใจคิดหลายตลบว่าจะจัดการมันอย่างไรดีจวนตัวจริงๆก็ใช้แทนมันลูกโดดไปเลยแต่กูขอเตือนนะมันแรง คำพูดของลุงคำเมื่อครั้งมอบของบางอย่างให้มันเมื่อวานผุดขึ้นใช่แล้วสร้อยประคำตะกั่วที่หนักอึ้งอยู่บนคอตอนนี้อย่างไรเล่า ทางออกของเรื่องทุกอย่างไอ้สมเร่งปลดออกมาพยายามดึงให้เส้นเอ็นที่ร้อยเรียงเม็ดตะกั่วขาดออกจากกันสุดกำลังแต่ก็ไม่สำเร็จ มันจะเหนียวอะไรขนาดนี้วะ ไอ้สมสะบดลั่นตาก็คอยเหลือบมองไปทางปีศาจไอ้ก้อนที่เวลานี้คลานมาถึงครึ่งทางแล้ว ใบหน้าที่ถูกไฟตกกระทบเริ่มมีริ้วรอยจางๆเหลืองคาดดำให้เห็นและมีเขี้ยวงอกแหลมพ้นปากน่ากลัวเป็นที่สุด ไอ้สมเห็นแบบนั้นยิ่งออกแรงกระชากเพิ่มขึ้นอีกแต่ก็อย่างเดิมไม่เป็นผล มีด ไอ้สมนึกถึงมีดที่ทั้งลุงสอนและลุงคำต่างก็บอกว่ามันมีอาถรรพ์แรง ว่าแล้วก็ชักออกมาจากฝักยังไม่ทันได้เฉือนตัดเส้นเอ็นเล็กๆเพียงแค่จรดคมลงไปเท่านั้นพลันเอ็นที่ร้อยรั้งเม็ดตะกั่วเอาไว้ก็เกิดละลายไปดื้อๆหากไม่เห็นกับตามีคนเล่าให้ฟังไอ้สมไม่มีทางเชื่อเป็นแน่ มันกรอกดินขับเข้าไปอีกกะเอาให้สามารถล้มได้ในนัดเดียวเสร็จแล้วก็ยัดเม็ดประคำลงไป ช่วยทีเถอะนะขอให้เป็นอย่างที่ลุงพูดจริงๆเถอะลุงคำถ้ามันช่วยได้ถ้าฉันรอดไปได้จะเอาธูปเทียนแพไปกราบตีนถึงที่เลย ไอ้สมว่าวาดปากกระบอกปืนเล็งไปยังหน้าผากของปีศาจไอ้ก้อนบัดนี้ทั้งระยะทั้งองศาล้วนเอื้ออำนวยหน้าแด่หน้าผากเปิดรอรับกระสุนอย่างชัดเจนไอ้สมสูดหายใจเข้าเต็มปอดสุดปลายลมแล้วกักเอาไว้คิดถึงคุณพระคุณเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วรั้งนิ้วชี้ขวาลั่นไกทันทีที่เป้านิ่งตามต้องการ เสียงแผดลั่นของปืนครั้งนี้แปลงหูชนิดไอ้สมไม่เคยได้ยินเท่านั้นยังไม่พอผ่านท้ายที่ยันล่องไหล่ขวากระแทกถอยหลังถีบแรงจนไอ้สมหงายท้องพร้อมกันนั้นป่าทั้งป่าก็ระงมลั่นไปด้วยเสียงหวีดร้องก้องสะท้อนเย็นยะเยือก ราวกับว่าฝูงผีนับร้อยนับพันกำลังกู่ก้องร้องอย่างเกลี้ยกล่อม มันลากยาวอยู่ครู่ใหญ่ก็เงียบไป ไอ้สมนอนแผ่สองสลึงอยู่ได้ไม่นานก็ยันกายลุกขึ้นเท่านั้นเองถึงกับต้องเอามือกุมท้องร้องโอดโอยไอโคลกโคลกมันเคยยิงปืนลูกซองของลุงส่งพรานคนหนึ่งในหมู่บ้านตอนนั้นมันตัดสินใจว่าจะไม่เล่นลูกซองเพราะแรงถีบแต่ครั้งนี้ปืนแก๊ปของมันถีบแรงกว่าหลายเท่าตัว เล่นเอาหน้าอกร้อนเผาไปชั่วครู่ต่อมาตามด้วยอาการชาและปวดหนึบหายใจติดขัด มือทั้งสองข้างไม่ต้องถามถึงสั่นระริกด้วยความปวดจนไม่สามารถกำแบหรือทำอะไรได้เป็นพักใหญ่ ไอ้สมส่องไฟไปยังร่างของปีศาจไอ้ก้อน แต่ภาพที่เห็นคือเสือใหญ่ตัวหนึ่งนอนจมกองเลือดแน่นิ่ง แผลอันเป็นสาเหตุแห่งการตายคือกลางหน้าผาก เห็นเช่นนั้นไอ้สมก็ถอนใจยาว นั่งมือสั่นเจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วทั้งกาย ไม่นานก็เผลอหลับไหลไปท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น แต่ตัวมันเกินจะฝืนลุกขึ้นมาก่อไฟ ได้แต่นอนงอกองอขิงสั่นระดิกอยู่อย่างนั้นด้วยอาการที่ทั้งหนาวและเจ็บปวด เสือใหญ่พุ่งเข้าใส่คำรามลั่นกลางกรงเล็บอ้าปากหมายจะงับงาบลากไปกิน เฮ้ย ช่วยด้วย ไอ้สมร้องรั่นปัดป่ายสองมือไปมาเพื่อป้องกันตัว นั่นละจึงได้รู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝัน เสือตัวนั้นไม่มีอยู่จริง ตัวที่นอนแน่นิ่งอยู่ข้างล่างนั่นต่างหากเล่าที่มีเนื้อหนัง แต่ก็ตายไปแล้วด้วยพลานุภาพลูกโดดประคำศักดิ์สิทธิ์ ไอ้สมเก็บข้าวของและค่อยๆปีนกลับลงไปด้วยความยากลำบากทั้งปวดเนื้อปวดตัว ทั้งกลัวจะมีสมิงตัวอื่น ทั้งกลัวอย่างเท้าพลาดแล้วจะร่วงลงไปคอหักตาย แต่สุดท้ายก็ถึงพื้นโดยปลอดภัย มันตรงไปที่ซากเสือวัดจากปลายหางถึงจมูกแล้วสักเจ็ดศอกเศษ ยืนพิจารณาดูอยู่พักใหญ่ คิดว่าจะทำอย่างไรกับซากของมันดี แลเอาหนังกลับไปคงขายได้หลายบาท แต่จะเสียเวลาไหม อาการของมันเองตอนนี้ก็แย่ใช่ย่อย แล้วไหนจะหมูใหญ่อีกเล่า การแบกทั้งสองอย่างคงลำบากไม่น้อย ที่สุดจึงแงะเอามาแต่เขี้ยว เสร็จแล้วก็รีตรงกลับไปยังจุดนัดพบ ร้องเรียกหาไอ้ก้อนอยู่พักใหญ่ก็ไร้วี่แวว ลองเดินสำรวจคร่าวๆก็ยังไร้วี่แววเช่นกัน ที่สุดจึงตัดใจเดินกลับไปที่ปางไม้ลุงอินเพื่อเอาซากหมู พอไปถึงที่นั่นเท่านั้น ภาพอันน่าสยดสยองก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า หมูป่าใหญ่ที่ยิงได้บัดนี้เหลือเพียงแค่เศษซาก เครื่องในเนื้อหนังล้วนถูกกัดกินไปแล้ว ไอ้สมนิ่งคิดอยู่ครู่ใหญ่ก็เข้าใจทุกอย่าง ไอ้เสือสมิงตัวนั้น เลือดที่เปลือตัวมันไม่ใช่ของไอ้ก้อน ดีไม่ดีไอ้ก้อนจะไม่ได้ตามขึ้นมาด้วยซ้ำ สันดานจริงนะมึง ล่อหมูกูจนเปรมแล้วยังจะกินกูอีก เดี๋ยว ได้ เดี๋ยวเถอะมึงเจอกูแน่ ไอ้สมว่าก่อนย้อนกลับไปยังลานที่ทิ้งซากเสือเอาไว้ ไปถึงก็จัดการแล่เอาหนังด้วยความรวดเร็วและชำนาญ เสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านไม่รีรอให้เสียเวลา ไอ้สมตรงไปบ้านไอ้ก้อนก่อนเป็นอันดับแรก ยิ่งใกล้ถึงยิ่งใจไม่สู้ดี กลัวว่าจะได้ยินว่าไอ้ก้อนตามมันไปตั้งแต่เมื่อวาน กลัวเหลือเกินว่าจะเจอเพียงพ่อและแม่ของเพื่อน กลัวเหลือเกินว่าจะถูกถามทำไมไม่กลับมาพร้อมกัน อ้าว กลับมาแล้วรู้วะ ได้อะไรมา หืม หนังเสือ นี่มึงล่อเสือโคร่งเลยหรือว่างวดนี้ ไอ้ก้อนซึ่งกำลังนั่งเล่นที่แคร่หน้าบ้านเอ่ยถามเป็นชุด ทันทีที่เห็นไอ้สมขี่รถเข้าไป ทางด้านไอ้สมเองก็ได้แต่จ้องหน้าเพื่อน เหม่อมองราวกับไม่ได้พบกันมาหลายสิบปี จับแขนจับไหล่ก็เห็นว่ายังอุ่น ทันนั้นเองมันถึงกับน้ำตาแตกร้องไห้โฮ เล่นเอาไอ้ก้อนรวมทั้งพ่อแม่ของมันงงเป็นไก่ตาแตก กว่าจะตั้งสติและบอกเรื่องราวทุกอย่างให้ฟังได้ก็พักใหญ่ครอบครัวของไอ้ก้อนเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับหน้าซีดเผือดโดยเฉพาะตัวไอ้ก้อนอาการของมันออกชัดเจนเลยว่าหวาดกลัวจนตัวสั่นแต่แล้ว เออก็ดีแล้วที่มึงปลอดภัยมึงปราบสมิงได้เลยนะเว้ยเพื่อนสุดยอดเลยวะ ไอ้ก้อนว่าพยายามยิ้มกว้างตบไหล่เพื่อนแต่ไอ้สมรู้แก่ใจว่าเวลานี้อาการของไอ้ก้อนยังไม่ดีขึ้นเพียงแค่นั่งฟังเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบได้นี่ก็ยอดคนแล้ว เดี๋ยวกูกลับก่อนก็แล้วกันปวดไปทั้งตัวเลยว่ะเออแน่ว่าจะแวะไปหาลุงคำด้วย ไม่ต้องแล้วละ พ่อของไอ้ก้อนว่าพร้อมพยักพเยิดให้สมมองไปด้านหลังก็เห็นลุงคำกำลังเดินเข้ามาหาในเขตบ้าน เมื่อเห็นหนังเสือที่ไอ้สมพับแบบลวกๆและคอของเจ้าตัวที่ปราศจากสร้อยประคำก็เข้าใจ เจอเขาแล้วละสิลองใช้แล้วหรือยังประคำนะ อืมใช้แล้วไอ้สมตอบเสียงแผ่ว แล้วเป็นยังไงแรงอย่างที่ว่าไหมล่ะ ไอ้สมไม่ได้ตอบเป็นคำพูดแต่เปิดเสื้อให้คนทั้งหมดดูแค่ได้เห็นเท่านั้นครอบครัวของไอ้ก้อนถึงกับร้องเสียงหลงลุงคำเพียงแต่ขบกรามถอนใจเท่านั้น หน้าอกของไอ้สมม่วงช้ำไปทั้งแผงแต่ที่หนักถึงขนาดเป็นจ้ำเข้มกว่าจุดอื่นคือไหล่ขวาที่มันรู้สึกขัด พลานุภาพของประคำตะกั่วที่ลุงคำให้มาช่างร้ายกาจนัก ดีแล้วที่มึงยังกลับมาได้เจ้าของคนก่อนหน้านี้เล่นเอากลับไปเป็นพานไม่ได้อีกเลยไหปลาร้าหักกระดูกช่องอกยุบหายใจติดขัดแค่เดินธรรมดายังเหนื่อยเลย ใครหรือลุงเจ้าของคนก่อนที่ว่า ไอ้สมถามด้วยความสนใจก็กูนี่ยังไงล่ะไอ้ห่านี่กูเป็นคนให้มึงมันก็ต้องเป็นของกูสิวะถามโง่ๆลุงคำว่าพลางทำท่าจะบ่ายหน้าเดินกลับบ้านแต่ไอ้สมเรียกไว้เสียก่อน ให้กูทำไม ลุงคำถามด้วยความแปลกใจเมื่อไอ้สมเอ่ยปากยกหนังเสือให้มึงจัดการได้มึงก็เอาไปสิผืนน่าจะใหญ่ขายได้หลายบาทอยู่ ไม่เอาละให้ลุงนั่นแหละดีแล้วที่ฉันปราบมันได้ก็เพราะสร้อยที่ลุงให้ไม่อย่างนั้นคงต้องรอจนเช้าไม่ก็กลายเป็นเนื้อให้มันเคี้ยวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วลุงเอาไปเถอะฉันยกให้ ลุงคำลูบไล้หนังเสืออย่างเบามือแวบหนึ่งไอ้สมเห็นรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้ามันเป็นรอยยิ้มราวกับว่าได้สัมผัสสิ่งที่ตนปรารถนามานานแสนนานเสียที แต่แล้วก็ชักสีหน้ากลับไปเป็นนิ่งขึง ไม่เอาไม่เอามึงเอาไปขายเถอะตัวคนเดียวอย่างมึงต้องมีเงินทองไว้ใช้สอยขายแล้วเอาค่าสร้อยมาให้กูก็แล้วกัน ไอ้สมหน้าสลดลงไปวูบหนึ่งเอ่ยถามถึงค่าสร้อยว่าเท่าไหร่ลุงคำมองหน้ามันนิ่งก่อนจะเอ่ยปากด้วยเสียงเรียบแต่หนักแน่น สิบเก้าบาท เอามาให้พร้อมพานขันห้าบูชาครูแล้วกูจะถ่ายทอดวิชาอาคมให้เป็นพรานทั้งทีมีแต่คาถากระจอกกระจอกเจออันตรายเข้าก็สวดแต่นะโมนะโมมันไม่รอดหรอกนะกูจะบอกให้ ว่าแล้วลุงคำก็เดินจากไป ไอ้สมนิ่งคิดพิจารณาถึงคำพูดนั้นสักพักก็ยิ้มกว้าง หันมาลาครอบครัวไอ้ก้อนก่อนจะบอกว่าจะรีบอาบน้ำอาบท่าเอาหนังเสือไปขายให้พ่อค้าในตัวเมือง เสร็จแล้วจะรีบกลับมาก่อนค่ำพักผ่อนให้เต็มที่เพื่อจะเตรียมตัวเรียนวิชาต่างๆนานากับลุงคำ ชายชราที่มันรู้ว่ามีของดี แต่ไม่ว่าใครจะเอ่ยปากขอเป็นศิษย์แกก็ไม่เคยรับ เวลานี้แกจะรับมันเป็นศิษย์แล้ว เดี๋ยวก่อนไอ้สม มึงเตรียมตัวเสร็จแล้วก็มารับกูด้วยกูจะไปกับมึง ไอ้ก้อนว่าคนอื่นๆรวมทั้งไอ้สมมองมันด้วยความประหลาดใจ ไอ้ก้อนยิ้มน้อยๆ กูจะฝากตัวเป็นศิษย์ลุงคำด้วยอีกคนและจะออกป่ากับมึงอีกครั้ง ขืนปล่อยให้ไปคนเดียวได้ตายห่าเข้าสักวัน ไอ้ก้อนว่ายิ้มกว้าง แน่นอน ไอ้สมที่ได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มกว้างไม่แพ้กัน